สวัสดีค่ะ อยู่ที่ดังออกสัญญาณนะคะข่าวต้นชั่วโมงอาจารย์วันพุธที่ 19 พฤษภาคม 2563เช่นเคยวิลาและกัญญาเมียกูลใครฟังกันได้และจัดใหญ่ฟาดหนึ่งใหญ่ต่อใหญ่ล่าสุดจริงงานฉายเมื่อปี 2007 ของก็ล่าสุดใหญ่ฟาดหนึ่งล่าสุดจริงๆแต่ฉลุง ล่าสุดเจ๊กลีนี่กับหนังภาพยนตร์นะครับเมื่อปี 2008 ค่ะ วัดฟันภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ อยู่ที่สะเก็ดโดนใจหัวใจโดนเธอสองค่ะต่อค่ะ เรื่องราวของเอ็นหนังภาพยนตร์เมื่อปี 2008 เหมือนกัน ให้อาชมค่ะ ติดตามข่าวต้นชั่วโมงอีกครั้งเวลา 17 นาฬิกาสากลตีนาวันนี้สายยอสวัสดีค่ะสนับสนุนโดยน้องนนท์สีเหลืองวายตานิ้วชูโกอินแล50 ปีวายตานิ้วคุณท่าเจือกกรุงคนผู้คนไทยนิ้วและวายตานิ้วแต่งได้โดนตีติดสาทรคุณท่าถึงเคียงข้างคู่คนไทยว่า10 ปีวายตานิ้ว AJDVD คอนเตอร์ก็อือไม่แพ้ใคร AJDVD ค่าเอตูจีน